หมื่นเจ้าแมวมันของจริง ไปครับผม สวยงาม สวยงามครับผม โอเคโอ้ยไม่หยุด ไม่หยุดทุกคนไม่หยุด หมื่นนะทุกคน หมื่นหกโอ้ได้มาแปดพันทุกคน
สวัสดีครับพบกับผมแอลมอนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะเล่นเกม Lucky Neko หรือเจ้าแมวนำโชคกันนั่นเองวันนี้เจ้าแมวจะกวักเงินกวักทองให้เราเท่าไหร่มาดูกันนะทุกคน โอเคครับผม วันนี้เราจะเริ่มด้วย bet ละเจ็ดครับ Let's go ไปครับผม ไปครับผม ไปกันต่อครับทุกคน โอเคยังไม่มาเรากด auto ไปทุกคน Let's go Let's go โอเคผ่านไปยังไม่มา ยังไม่มา เจ้าแมวจ๋ากวักเงินมาหน่อยจ้ากวักทองมาหน่อยจ้า โอเคสวยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับ ขอเจ้าแมวเจ้าแมวก็ให้นะครับผม โอเคขอเคเข้าหน่อย สวยงาม ซูชิน้ำเงิน ขอซูชิน้ำเงิน อุ้ยอย่างงี้รอลุ้นแดงนะคนอุ้ยนี่ไงรอลุ้นแดงนี่ไง โอเคสวย มาครับผม ทุนหลักร้อยครับผม มาแป๊บเดียวขึ้นพันแล้วทุกคนเจ้าแมวเขาแจกหนักนะครับผม แป๊บเดียวเท่านั้น โอเคไปกันต่อครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบหกครับผม ไปกันต่อครับผม เทอร์โบแล้วกันทุกคนอึ๊บ มาหน่อยจ้า มาหน่อยจ้า สวยจ้า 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 โอเค มาแล้วครับ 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 ไปครับผม ไปครับผม มา อึ๊บ มาหน่อยจ้า โอเค ไม่มาจ้า ปิดเทอร์โบแล้วกันทุกคน เพิ่ม bet ดีกว่า เพิ่ม bet ดีกว่า จัดไปครับ สิบบาทครับผม let's go ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับผม ไปครับ ไปครับ ไปกันต่อครับผม โอเค ยังไม่มา auto ไป let's go มาหน่อยจ้า มาหน่อยจ้า เจ้าแมวจ๋า ขอจัดหนักจัดเต็มให้หน่อยนะจ้า ฝากโชคฝากลาภมาจ้า โอเค คูณอย่างเยอะทุกคน นี่ไง คูณสิบไปเดโอ้ย มาแล้วครับ ฝากโชคฝากลาภมาแล้วจ้า โอเค สวย โอ้โห สองพันแล้วทุกคน ไปกันต่อครับผม เจ้าแมวแจกหนักครับผม เจ้าแมวแจกหนัก ไปกันต่อครับผม โอเค สวยงาม สวย สวยงาม ไปต่อ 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 สวย โอเค สวยงามครับ อุ๊ย พัดจ๋า ขอพัดหน่อยจ้า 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 สวย เคมา อุ๊ย เอมาแล้ว ก็เคต่อด้วยนะจ้า สวยงามครับผม ไปกันต่อครับต่อไปเราจะเพิ่ม bet กันต่อนะทุกคน สวยจริงๆ เจ้าแมวกวัก แกวกเงินมานะจ๊ะ โอเค ไหลลื่นไหลลื่น โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอเคครับผมไม่มาแล้ว เราเพิ่ม bet กันต่อ ไปสี่สิบไปทุกคนแจ๋วไหมมีสี่พันก็กดแป้งสี่สิบเลยครับทุกคน let's go let's go ไปต่อ โอเค auto ไปสิบอีกรอบครับทุกคน มาครับ มาหน่อยจ้า มาหน่อยจ้า เจ้าแมวจ้า เจ้าแมวจ้า สวย คูณสี่ ไปต่อ อุ้ย คิว เอ คิว แอนด์ เอ ซูชิน้ำเงิน ขอซูชิน้ำเงิน ซูชิน้ำเงิน สวยงาม มาครับผม มาครับผม อูเคต่ออย่างนี้สวย สวยงาม สวยงาม ไปต่อ ไปต่อ อย่าหยุด อู scatter เหล็กตัวเดียว scatter เหล็กตัวเดียว มาหน่อยนะจ้า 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 ไม่มาทุกคน แต่เงินเรามาครับผม สี่พันสองครับผม ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับผม เทอร์โบไปทุกคน เทอร์โบไป สวย เออโบไป เทอร์โบไป เคมาสวยงามครับ โอเค ไปต่อ อุ้ย ยาว ยาว คูณสิบ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยนุ่มนุ่มนุ่มมี นุ่มมี อุ้ย สวยงามครับ สวยงามครับ สวยงามไปต่อครับผม โอเค โอ้ย แป๊บเดียวหมื่นแล้วทุกคน ทุนหลักร้อยครับ แตกหลักหมื่น เจ้าแมวมันของจริง ไปครับผม สวยงาม สวยงามครับผม โอเค โอ้ย ไม่หยุด ไม่หยุดทุกคน ไม่หยุด อื้อหือ หมื่นนะทุกคน หมื่นหก อู้ ได้มาแปดพันทุกคน ไปกันต่อครับผม เจ้าแมวแจกจริงครับผม ไป ฮึบ อื้อหือ ไหลไปน้ำแล้วทุกคน โอเค เพิ่ม bet ต่อ bet ละร้อยไปทุกคน let's go โอเค โอเค ไปจ้ะ มาจ้ะ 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 โอเคครับ งั้นวันนี้เราพอกันเท่านี้ก่อนนะครับ ดีกว่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกคน